เรื่องนี้จะชื่อว่าหุ่นคุณไสยภาษาญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าวาระนินเกียว เขาถามเลยว่าทุกคนรู้จักหุ่นคุณไสยกันไหมคะ คือผู้เล่าเป็นผู้หญิงเนาะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งนั้นแหละ สิ่งที่ทุกคนเรียกว่าหุ่นคุณไสยหรือตุ๊กตาฟางอะแหละ คือตัวผู้เล่าเนี่ยเขาทำงานงานหนึ่งละกันที่เขาต้องย้ายสาขาบ่อยๆ มันก็เลยได้ย้ายไปอยู่หลาย ๆ ภูมิภาคเนาะ บางครั้งก็เป็นการเช่าห้อง บางครั้งก็เช่าบ้าน และเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่เขาได้ย้ายไปอยู่อำเภอฮากิ จังหวัดยามากุจิ ที่นั่นอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นต่างจังหวัดเนาะ มันก็เลยจะสามารถเช่าบ้านในราคาถูกได้ เขาก็เลยตัดสินใจเช่าบ้านแล้วก็อยู่พักใหญ่ๆเลย ปัญหาใหญ่เลยของการเช่าบ้านหลังนั้นก็คือบ้านมันอยู่ในภูเขาลึก คือถึงจะเป็นบ้านหลังใหญ่แต่ค่อนข้างจะเก่ามาก เขาย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังนั้นได้ประมาณ 1 เดือน อยู่ดีๆวันหนึ่งลูกสาวเขาก็ไปเจอกล่องแปลกๆกล่องหนึ่งในสวน ตัวเขาอะตั้งแต่ย้ายเข้ามาเขาจัดบ้านใหม่หมดเลยนะ จัดโดยละเอียดเลยย้ายจัดของเก็บสวนเก็บอะไรอย่างดี เขาไม่เคยเห็นกล่องใบนี้มาก่อน ที่พูดแบบนี้เพราะว่ากล่องใบนี้เป็นกล่องที่มีเอกลักษณ์มากๆ คือสะดุดตา คือถ้าเคยเห็นครั้งหนึ่งจะไม่มีทางลืมเด็ดขาดตัวผู้เล่าเนี่ยเขาบอกเลยเขาไม่มีสัมผัสด้านวิญญาณไม่มี sixth sense ไม่มีอะไรเลยนะ แต่กลับรู้สึกได้ทันทีเลยว่ากล่องเนี้ยไม่ดีแน่ๆ จังหวะนั้นเองคือเขาพูดว่าถ้าเขาเลือกทางที่ถูกต้องและดีกว่านี้ เขาอาจจะไม่ต้องเจอกับประสบการณ์สยองขวัญแบบนี้ก็ได้ แต่วันนั้นตัวเขาตัดสินใจที่จะเลือกวิธีการเผากล่องใบนี้ทิ้งเพราะว่ารู้สึกไม่ดีซึ่งแน่นอนการตัดสินใจแบบคนทั่วไปเวลาเราเจอของที่เรารู้สึกไม่ดี ไม่ชอบไม่อยากจะเก็บไว้ก็จะมี2ทางเนาะคือไม่ทิ้งก็เผาซึ่งนั่นแหละตัวเขาเลือกที่จะเผาทิ้ง จนกระทั่งหลังจากเผากล่องใบนั้นทิ้งก็ผ่านไปหลายวัน เหตุการณ์เลวร้ายเหตุการณ์หนึ่งก็เกิดขึ้นก็คือเพื่อนสนิทของผู้เล่าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์คือหลังจากชนตั้มตัวรถเกิดไฟลุกไหม้ตอนที่เพื่อนเขาถูกหามส่งโรงพยาบาลอ่ะก็อยู่ในสภาพที่ถูกไฟคอกทั้งตัวละ แล้วหมอก็ลงความเห็นว่าน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่บนรถแล้วว่าคือถูกไฟคอกเสียชีวิตตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย และผ่านมาอีกไม่กี่วันเพื่อนสนิทของเขาอีกคนก็ก่อกองไฟที่บ้านเผาขยะ ไฟดันลามไปติดที่เสื้อผ้าของเพื่อนเขาอะแขนขวาและใบหน้าซี่ขวาครึ่งตัวถูกไฟคอกบาดเจ็บหนักแต่ไม่เสียชีวิตนะ ตอนไปเยี่ยมเพื่อนที่ถูกไฟคอกเนี่ยก็คือเยี่ยมที่โรงพยาบาลก็ได้ไปถามข่าวมาเนาะเพื่อนเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนจะเกิดเรื่องเจ้าตัวเพื่อนเขาอะฝันว่าจะถูกไฟคอก ซึ่งตัวเขาเองไม่ใช่ตัวผู้เล่าอ่ะไม่ใช่คนเชื่อเรื่องงมงายนะแต่ตอนนั้นเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเพราะกล่องใบนั้นวะตัวผู้เล่าก็เลยกลับบ้านแล้วก็รีบตัดสินใจไปยืนยันสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับกล่องใบนี้ไหมก็เลยไปขุดหลุมที่วันนั้นตัวเองขุดเพื่อเผาขยะพอขุดออกมาก็เห็นว่ากล่องใบนั้นยังคงมีบางส่วนที่ไหม้ไม่หมดคือเหมือนกล่องมันทนไฟได้ประมาณหนึ่งคือพอหยิบกล่องขึ้นมาดูเขารู้สึกขนลุกวาบเลยเว้ยสิ่งที่อยู่ภายในกล่องอันนั้นอะมันเป็นตุ๊กตา3ตัวมันมีตุ๊กตาตัวแรกคือไหม้เกรียมทั้งตัวเลยตุ๊กตาตัวที่2ไหม้แค่ครึ่งตัวและตุ๊กตาตัวที่3คือยังคงไม่ถูกไฟเผาเลยแม้แต่นิดเดียวตอนที่หยิบตุ๊กตาตัวที่ไหม้ไปครึ่งหนึ่งขึ้นมาเขา ช็อกเลยเว้ยช็อกถึงขนาดเข่าอ่อนแล้วเผลอทำตุ๊กตาหลุดมือคือด้านหลังตุ๊กตาตัวนั้นอะมันดันมีชื่อของเพื่อนสนิทเขาที่ถูกไฟคอกครึ่งตัวปักอยู่ด้านหลังเว้ยและพอเขาหยิบตุ๊กตาตัวที่ยังไม่ถูกเผามาเป็นชื่อเขาที่ถูกปักด้านหลังตุ๊กตาตัวนั้นและแน่นอนตุ๊กตาตัวที่ถูกเผาทั้งตัวมันไม่สามารถดูได้หรอกว่าด้านหลังอะปักชื่อใครไว้แต่แน่นอนมันน่าจะเป็นชื่อของเพื่อนเขาที่เสียชีวิตไปจากการถูกไฟคอกเขาช็อกมากเขาไม่สามารถหาคำตอบได้เลยเว้ยว่าเป็นฝีมือใครและทำไปเพื่ออะไรคือตัวเขากับตัวเพื่อนสนิทไม่ได้เคยมีปัญหากับใครถึงขั้นน่าจะต้องทำของใส่กัน นึกออกไหมเขาเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้1เดือนทำไมกล่องเนี้ยที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยถึงสามารถมีชื่อเขาและชื่อเพื่อนเขาอีก2คนได้และการที่บอกนะว่าเขาย้ายมาอยู่ยามากุจิเพื่อนเขาอีก2คนก็ไม่ได้อยู่ที่ยามากุจินะก็เลยเป็นการงงมากๆว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะเอาตุ๊กตาของเขาที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ถูกเผาไปที่วัดโดยเขาตั้งใจให้ตัวพระทำพิธีรำลึกให้หรือก็คือการทำป้ายบูชาให้แก่ผู้ตายก็เหมือนประมาณว่าตุ๊กตาตัวนี้ได้ตายลงแล้วนะให้วิญญาณมันแบบว่าไม่มายุ่งเกี่ยวกับตุ๊กตาอันนี้อะไรเงี้ยแต่พระกลับพูดว่าเขาทำสิ่งนั้นให้ไม่ได้เพราะว่าความพยาบาทที่อยู่ในตุ๊กตาตัวนี้มันไม่ใช่ความพยาบาทของมนุษย์หรือก็คืออะไรก็ไม่รู้ที่สาปแช่งเขาอาจจะเป็นปีศาจอสูรหรือมารแล้วทำไมถึงต้องมาสาปแช่งเขาทั้ง3คนก็ไม่มีคำตอบเหมือนกัน ทีนี้มันมีคนวิเคราะห์ประมาณว่าเราจะสงสัยใครได้แหละเรื่องนี้เพราะว่าคนที่เจอกล่องตุ๊กตานี้จริงๆมีแค่2คนก็คือตัวเขากับลูกมันก็เลยมีคนวิเคราะห์ว่าไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยมาจากเป็นตุ๊กตาคุณไสยที่อยู่ในบ้านหลังนี้มานานแล้วแหละแล้วลูกสาวเขาเอามาเล่นก็เลยทำการเย็บชื่อเป็นชื่อคุณแม่และเพื่อนคุณแม่ทั้ง2คนและด้วยความที่มันเป็นตุ๊กตาคุณไสยแม่เขาไม่รู้เนาะว่าคำสาปมันได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญไปแล้วก็เลยเผลอเผาทิ้งมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณแม่เขานี่แหละที่เป็นคนทำให้คำสาปมันเกิดขึ้นด้วยการเผาเพื่อนตัวเองและลูกสาวเขาก็เป็นคนทำพิธีโดยที่ไม่รู้ตัวจบ